สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับผมพาเพื่อนๆมาเจออีกหนึ่งคันโคตรหล่อและที่สำคัญคือเป็นค่าย Mitsubishi นี่คือ Double Cab นะครับ สองจุดสี่ จี ที Plus นะครับบวก Highlight นะครับเป็น สองจุดสี่ ดีเซลและที่สำคัญเป็นรุ่นที่เขาแต่งเพื่อที่จะเอาไปเช่าและที่สำคัญเมื่อสักครู่นี้รถเข้ามาพร้อมกับราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทและที่สำคัญเพิ่งปลดหมดระวังจากเช่าสั้นมาคันนี้น่าใช้มากๆคนไหนอยากได้หาค่ายนี้อยู่เอาไปเลยครับ หนึ่งหกศูนย์สอง ครับเพื่อนๆครับ ผมบอกเลยว่า คันนี้โคตรคุ้มเลยกล้อง Alarm Monitor ก็คือกล้องรอบทิศทางเซ็นเซอร์หน้าหลังครบเลยกล้องแล้วก็จอในส่วนของ touch screen นู่นนี่นั่นเยอะแยะอ่ะเราไปดูกันเลย โครงสร้างนะครับเพื่อนๆดู เอ๊ะ เดิมๆอันนี้มีร่องรอยนะครับผมไม่แน่ใจแต่ว่าคมกริบเลยน่าจะไม่เคยถอดเพราะว่าสีเดิมฝาเดิมนะ นี่เพื่อนๆดู เครื่องยนต์ดีมากที่ช่วงล่างแต่งเซ็ตมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาดูนะโช้คแต่งมีสปริงแต่งพร้อมนะครับ นี่เครื่องยนต์เดินแบบนี้เลย หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าบอกเลยว่าโคตรมัน ขับโคตรดี เออช่วงล่างเขาไม่ต้องพูดถึงครับมิโซเขานิ่งแน่นอยู่แล้วอะ ในส่วนของยางนะครับเป็นยาง เอ่อสองหกห้าหกสิบนะครับ อาร์ สิบแปด นะเพื่อนๆนะเป็นล้ออัลลอยนะครับ ล้ออัลลอยของสเปคห้างเลยเพื่อนๆดู อันนี้เป็นโช้คแต่งนะเป็นโช้คแต่งนะเพื่อนๆนะนี่ นะครับยกขึ้นมาผมว่าน่าจะมีหกนิ้วนะ น่าจะหกนิ้วนะครับทั้งหน้าหลังนะครับอ่ะดูด้านในก่อนแล้วกัน กุญแจเป็น immobilizer นะเพื่อนนะเปิดปิดโดยปุ่มนี้เลยปุ่ม immo นะ
วงเงิน
ภายในเป็นเบาะหนังสีดำอย่างที่เพื่อนเห็น
บาทเช่นดอกเบี้ยวงเงินแรก
นะครับพวงมาลัย multifunction มี cruise control นะครับ
การดอกเบี้ยเป็นอัตรา ที่ปัจจุบันเท่ากับร้อยละ
ควบคุมเสียงพวงมาลัยนะครับ
ห้า และโครงการสินเชื่อฟื้นฟู
นะครับเนี่ยเห็นไหมในส่วนของ
เพิ่มระดับขึ้นตลอดแต่ด้วยสภาวะ
อ่ะผมขออนุญาต
ของ
นะครับ ดับเสียงไว้ก่อนนี่จอ touch screen ใหญ่ๆอย่างเงี้ย อ่ะที่สำคัญครับเพื่อนๆครับคันนี้มาดูเลขไมล์ครับ ห้าหมื่นแปดพันเก้าสิบเก้า กิโลเมตรครับใครอยากได้ไมล์น้อยๆมาเอาคันนี้ไปเลยมีคันเดียวนะครับไม่มีอีกแล้ว มีคันเดียวกุญแจได้มาหนึ่งชุดนั่นคือหนึ่งดอกนะเพื่อน เกียร์ automatic เป็น manual mode ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะ เดี๋ยวผมขึ้นไปก่อน อยากให้เพื่อนๆคนไหนกำลังเล็งหาค่ายนี้อยู่ เผื่อชอบนะครับสนใจอ่ะ ในส่วนของคันนี้อ่ะผมเข้าเกียร์ เกียร์สองเกียร์ถอยเห็นไหมกล้องมองหลังเป็นอันนี้คือกล้องแท้นะกล้องรถของรถเลยนะครับก็มีในส่วนของตัว เห็นไหมตัวรถนี่คือการดูว่ารอบคันเรามีรถไหมมีเด็กมีหมาหรืออะไรที่เวลาจะถอยหลังเข้าบ้านหรือออกจากบ้านนะเพื่อนนะก็จะเห็นอย่างนี้เลยนะครับในส่วนของกล้องชุดนี้นะครับเดี๋ยวนะผมไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วไอ้กล้องตัวนี้อ่ะก็นี่คือในส่วนของ ตัวรถที่นะครับเป็น เนี่ย touch screen เห็นไหม touch screen แบบสวยๆเลยนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่อยู่ครบๆนะครับและในส่วนของ โอ้มันมีเยอะเลยเพื่อน นี่ นี่ ตัว charger wireless charger นะครับก็คือเอาวกระสอบบางนี้มันก็ชาร์จได้เลยสำหรับบางรุ่นที่รองรับนะ นั่นเพื่อนนะนี่ผมเปิดตัวฟอกไอตัวอะไรไม่รู้เนี่ยสวิตช์นี่จำไม่ได้แล้วนะครับอ่านไม่ออก <laughs> โอเคในส่วนของพวงมาลัยก็อย่างที่เห็นครับ multifunction นะครับ ตัว cruise control ก็ใช้ง่าย on off ก็คือตัวเปิดและปิดได้เลยนะครับใช้งานนี่เห็นไหมเซ็นเซอร์เห็นไหมฝากระโปรงหน้าเปิดอยู่มันก็เตือนไหมครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะเพื่อน สวยมาก อยากให้ไปใช้ ไป คันนี้ออกห้างอยู่ เก้าแสนเกือบหนึ่งล้านนะ รุ่นนี้ครับ เก้าแสนปลายเลยนะครับ อันนี้ สภาพนี้ ได้ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เอาไปโหลด ซื้อสดไม่มีแวตครับเน้นซื้อสดนะเพื่อนตอนนี้ไฟแนนซ์ผมผ่านยากมากเลยนะครับ เนี่ยตัวรอยอาร์ครอย คิว ซี น็อตยังอยู่เห็นไหมฮะไม่เคยขัน นี่คือรถเกรด A อ่ะมาดูช่วงหลัง ข้างล่างช่วงหลังนะครับจะมีการเห็นไหมครับ ยกแหนบบนเพลาเสร็จแล้วก็ใส่โช้คแต่งเห็นไหมครับนี่ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยซุ้มล้อเต็มๆเอาไปใส่ล้อขอบ ยี่สิบหรือท่านไหนจะเอาไปใส่เป็นชุดออฟโรดผมบอกเลยเอาไปใส่โป่งใหญ่ออฟโรดจบเลย สวยมาก เนี่ยตามที่เห็นเลยครับเป็นสีดำนะครับสีดำ metallic คือสีดำเงานะครับอันนี้ผมล้างมามันก็ได้ประมาณนี้นะเพื่อนนะกันชนหลังสวยๆอยู่เลยนะครับ กันชนหลังสวยๆอยู่เลยนะครับกล้องนองหลังของห้างก็คือตรงนี้นะครับ นะครับไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงฝาท้ายนะครับมิซูเขาจะเป็นแบบนี้ดู liner ครับ แล้วก็มีโช้คผ่อนแรงฝาท้ายนะครับเนี่ยใหม่ๆเลย และนู่น liner แท้ของมิซูมีชื่อมอเตอร์ด้วยนะครับในที่ liner แท้ๆนะครับก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับ สวยๆตามนี้เลย นี่ช่วงล่าง ยางอะไรมีการใช้แล้วนะเพื่อนนะอาจจะสภาพต้องไปซื้อเพิ่มนะซื้อใหม่นะเท่าที่ผมดู นะครับ เนี่ย สวยๆเลย นี่เป็นอีกหนึ่งคันนะไม่แค่ห้าหมื่นแปดเองใครอยากได้โทรมาได้เลยนะครับ ผมบอกว่าคันนี้ใครถูกใจไม่ต้องรอนะครับ เอาไปใช้งานต่อเลย ขัดเคลือบสีส่งส่งมอบได้เลยนะครับคันนี้ไม่ได้เคลมปรับสภาพสีให้นะครับ เป็นรุดล็อตพิเศษนะครับ นี่ อ่ะ ขัดเคลือบสีส่งมอบนะครับคันนี้อ้าวดูเอกสารเพื่อน ปียี่สิบสอง ลักษณะรถนั่งสองตอนท้ายบรรทุกนะครับก็เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะ และที่สำคัญคือแรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าดีเซลลำดับที่หนึ่งครับใครอยากได้คันนี้ไม่ต้องรีรอนะโทรมาได้เลยเบอร์ผมอยู่ตรงข้างหน้านี่แหละไอ้ขึ้นต้นด้วยเบอร์ศูนย์แปดสามนี่เพื่อน ไม่มีอีกแล้วมีคันเดียวนะครับไม่แค่ ห้าหมื่นแปดพัน เองแล้วที่สำคัญมันเพิ่งปลดมาวันนี้ใครดูคลิปวันนี้วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนปี หกแปด อยากได้คันนี้โทรมาเลยโอเคไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ